ต้องดูเป็นไพ่เทพพลังจิต ผมไม่ได้ดูข้างหน้านี่ผมดูเป็นไพ่ยิปซี ผมดูการงานการเงินความรักถ้าจะดูเรื่องลูกก็ไปดูส่วนตัวครับนะ อันนี้ต้องไปดูส่วนตัวครับเสียค่าครูครับไปที่บ้านเขียวครับ AJTOP16 ถ้าอยากดูจริงๆต้องไปดูอย่างนั้นครับข้างหน้านี่ไพ่นี้มันดูไม่ถึง แมมแชร์แล้วแมมถามอะไรเข้ามานะผู้แชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ นะถ้าจะดูเรื่องลูกเรื่องอะไรไพ่เทพพลังจิตครับที่ต้องดูส่วนตัวด้านหลังไมค์ครับนะ มันเป็นชะตาคนนะครับไม่ใช่เรื่องมาเล่นนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าจะดูไปดูนะหรือไม่ทันก็ไปจ้างหมอทำกิฟทำอะไรซะจะได้จบเรื่องไป บางทีทำกิฟก็แทบจะไม่มีลูกด้วยซ้ำไปเดี๋ยวนี้ รัฐอาทิตย์นี้จะเจอคนคบไหมเดี๋ยวดูให้เจ้า มีโอกาสได้เจอ
ทำไมอ่ะเมื่อกี้มีคนมาลองดีอ่ะ
ไม่ได้ลองหรอกเขาอยากจะดูเรื่อง